สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูเมย์ในกิจกรรมเสริมทักษะทางด้านคณิตศาสตร์นั่นเอง เอ๊ะเด็กๆอยู่ที่บ้านเบื่อกันหรือยังเอ่ย เบื่อกันแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูเมย์จะพาเด็กๆไปเที่ยวค่ะ เราจะไปเที่ยวฟาร์มแกะกันนะคะเด็กๆ ระหว่างที่เด็กๆชมคลิปวิดีโอก็อย่าลืมสังเกตแล้วก็ช่วยกันนับด้วยนะคะว่าฟาร์มนี้มีแกะทั้งหมดกี่ตัวกันเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเที่ยวกันเลยค่ะ
เจ้าลูกแกะนั้นตัวน้อยน้อยตัวน้อยน้อยตัวน้อยน้อยเจ้าลูกแกะนั้นตัวน้อยน้อยช่างน่ารักจริงๆ เจ้าลูกแกะไปซ่อนที่ไหน ซ่อนที่ไหน ซ่อนที่ไหน เจ้าลูกแกะไปซ่อนที่ไหน เข้าไปซ่อนในฟาร์ม ไหน ลองหาดูสิ นั่นไง นั่นไง นับ 1 2 3 4 5ยังมีอีกไหมนะ เจ้าลูกแกะช่างวิ่งเร็วไว วิ่งเร็วไว วิ่งเร็วไว เจ้าลูกแกะช่างวิ่งเร็วไว วิ่งเข้าไปในฟาร์ม นั่นไง นับ 6 7 8 9 10
เอ๊ะเด็กๆคะเมื่อกี้คุณครูเมย์มัวแต่ฟังเพลงค่ะ ก็เลยนับแกะไม่ทันค่ะ ไม่รู้ว่าครบ10ตัวหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูเมย์นับแกะกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
มานับแกะพร้อมกันนะคะ 1 2อ้าว แกะตัวไหนหายไปคะ อ๋อ แกะตัวที่3นั่นเอง นับอีกรอบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 อ้าว แกะตัวไหนหายไปอีกแล้วล่ะคะ อ๋อ แกะตัวที่9มาแล้วค่ะ นับพร้อมกันอีกรอบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เย้ นับครบ10ตัวแล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ แกะในฟาร์มนี้มีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย เก่งมากค่ะ มีทั้งหมด 10 ตัวนั่นเอง เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ
ต่อไปให้เด็กๆนะคะ หยิบแบบฝึกเสริมทักษะพัฒนาการทางด้านคณิตศาสตร์ขึ้นมาได้เลย เด็กๆอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ดินสอสีให้พร้อมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือคณิตศาสตร์ให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูนะคะ เราไปอ่านคำสั่งกันก่อนเลยค่ะ เขียนตามรอยปะและระบายสีภาพให้สวยงาม เขียนตามรอยปะและระบายสีภาพให้สวยงาม ในคำสั่งนะคะ เขาให้เด็กๆเขียนตามรอยปะและระบายสีรูปกระต่ายใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเขียนนะคะ แล้วก็ไประบายสี เด็กๆมาช่วยคุณครูเมย์นับหน่อยนะคะ ว่ากระต่ายที่เด็กๆเห็นอยู่มีทั้งหมดกี่ตัว เด็กๆใช้นิ้วชี้นะคะ แล้วก็นับไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีทั้งหมดกี่ตัวคะ เก่งมากค่ะ 10 ตัวนั่นเอง ต่อมานะคะ เราจะมาเขียนเลข 10 ค่ะ จะมีทั้งเลข 10 อาราบิก เลข 10 ไทย แล้วก็ 10 ตัวหนังสือนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนเลข 10 อาราบิกกันเลยค่ะ เลข 10 อาราบิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาเขียนตัวเลข 10 ไทยกันเลยนะคะ เลข 10 ไทยนะคะ และสุดท้ายค่ะจะเป็น 10 ตัวหนังสือนะคะ เรามาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 1 กับ 0 10 อาราบิก 1 กับ 0 10 ไทย และสออิบอ10 ตัวหนังสือนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนตามรอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเขาให้เราระบายสีกระต่ายใช่ไหมคะ มีทั้งหมด 10 ตัว เพราะฉะนั้นต่อไปเด็กๆเตรียมสีนะคะ เราไประบายสีกันเลยค่ะ ของคุณครูเมย์เสร็จเรียบร้อยแล้วของเด็กๆล่ะคะ เสร็จกันหรือยังเอ่ย กระต่ายของคุณครูเมย์สวยไหมคะเด็กๆ เด็กๆสามารถระบายสีรูปภาพนะคะ ตามจินตนาการไม่จำเป็นต้องใช้สีเดียวเหมือนของคุณครูนะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมมาเขียนชื่อนะคะ แล้วก็ชั้นของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อทำแบบฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ด้วยนะคะ เด็กๆ จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกในหนังสือของเราวันนี้นะคะ เด็กๆ ในหนังสือของเราเด็กๆ นับพี่กระต่ายได้ทั้งหมดกี่ตัวกันเอ่ย เก่งมากค่ะทั้งหมดนั่นก็คือ 10 ตัวนั่นเอง แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้นะคะ การเขียนใช่ไหมคะ ตามรอยเส้นปะแล้วก็รู้จักตัวเลข 10 นะคะ จะมีทั้งตัวเลข 10 อาราบิก 10 ไทย แล้วก็ 10 ตัวหนังสือนั่นเอง เด็กๆทำกันเสร็จหรือยังเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูเมย์และเพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะรอกดไลค์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูเมย์ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ